สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับผม
ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่การรีวิวโทรศัพท์ครับพลอย
ครับ
เราบอกสักเล็กน้อยว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับ
ครับผม
มีแบรนด์หนึ่งครับพลอยเขาเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับ flagship อย่างเป็นทางการแล้วล่ะ
กี่รุ่นคุณเฟิร์ส
รุ่นเดียว
รุ่นเดียวอะฮะ
ใช่ครับรุ่นเดียวแต่ว่าเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าทะลุทะลวงไปทุกๆค่ายเลย
โอ้โห อืม
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้
ครับ
สมาร์ทโฟนรุ่นที่เรากล่าวถึงเนี่ยเขามาอยู่ในรายการเราแล้วครับ
อืม เราก็ไปแสวงหามาจนได้นะคุณเฟิร์ส
คุณพลอยไปหามาใช่ไหมฮะ
หาครับ หาดิครับผม
หายังไงดีอ่ะ
ขุดคุยมาเลย
อ๋อขุดคุยนะขุดคุย
ครับอืม
เราคุยแล้วก็เคลียร์แล้วก็ขุดอีกทีหนึ่งจนได้มานะครับ
ใช่ ใช่ อืม
กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Sony ชื่อว่า
Sony Xperia XZ ครับ
Xperia XZ ครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเขาอย่างเป็นทางการพลอย
ครับผม
ผมขออนุญาตย้อนกลับไปนะครับ
ย้อนไปกี่ปีคุณเฟิร์ส
โอ้ยนานไปพลอย <laughs> ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้แล้วกันนะครับ
อืม
กับงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการจาก Sony ประเทศไทย
ครับ
นะฮะ ซึ่งภายในงานเนี่ยเขากล่าวถึง
อืม
Sony Xperia XZ
ครับผม
สมาร์ทโฟนที่ตอนนี้คือที่สุดของ Sony เขาแล้ว
ที่สุดของตระกูล X ใช่ไหมฮะ
<coughs> ถูกต้องครับพลอยและนอกจากนี้คือผมแอบไปสอบถามมา
ครับผม อืม
นะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยจะประจำตำแหน่งในตลาดสมาร์ทโฟนตรงไหน
ครับ ดีกว่า X Performance หรือเปล่า หรือยังไงคุณเฟิร์ส
ทางผู้บริหาร Sony เขาบอกว่ารุ่นนี้นะครับเขาจะมาประจำการแทน
ครับ ครับผม
X Performance เพราะฉะนั้นแปลว่า
ครับ
X Performance อาจจะหายไปจากตลาดหรือเปล่านะครับทางผู้บริหารเขาไม่ยืนยันนะเพียงแต่ว่าเขาบอกอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
ทีนี้เรามารู้จักกับ Sony Xperia XZ กัน
ครับผม
นะฮะซึ่งต้องบอกนิดนึงแอบกระซิบเลยดีกว่า
อืม ครับ
ว่าครั้งนี้เขาเปลี่ยนแปลงใหม่ตั้งแต่การออกแบบ
เยอะทีเดียว
ไปจนถึงระบบกล้องเลย
ครับผม
นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขาอย่างเป็นทางการ
ครับผม
นะครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ครับ ดีไซน์เป็นไงครับพลอย
ก็อย่างที่คุณเฟิร์สได้กล่าวไปนะฮะว่ารุ่นนี้มีการปรับโฉมดีไซน์ใหม่นะฮะเขาเรียกชื่อดีไซน์นี้ว่า Loop Surface จะเห็นได้ว่าด้านบนและด้านล่างเนี่ยจะมีการตัดขอบมุมเป็นแบบเหลี่ยมๆเลยฮะคุณเฟิร์สคุณสมบัติเอาไว้ทำอะไรรู้ไหมฮะคุณเฟิร์ส
แล้วทำอะไรครับ
เอาไว้ตั้งครับผม
โอ้ยตายแล้วพลอย
แต่ขอบตัวเครื่องเนี่ยด้านข้างจะยังคงมีความโค้งมนนะคุณเฟิร์สจุดเด่นของรุ่นนี้เลยคือการเปลี่ยนวัสดุฮะ
อือหือ
รุ่นนี้ทางโซนี่ใช้โลหะบริสุทธิ์เลยนะ
ครับผม
เรียกว่าอัลคาอิโดครับ
ชื่อเรียกยากนิดหนึ่งนะครับ
มาจากภาษาอะไรคุณเฟิร์ส
นั่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะฮะ
นะครับ
รุ่นนี้ทางโซนี่บอกว่าเป็นโลหะบริสุทธิ์นะฮะ เวลาสะท้อนกับแสงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนสีได้ด้วย
อือหือ
จะมีความแวววาวมากๆ แล้ว feeling ในการจับถือผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ค่อนข้างกระชับมือมาก
ครับผม
แต่จะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะฮะ ผมเชื่อว่าสาวกน่าจะชอบ
ครับผมเสริมคุณพลอยอีกนิดนึงนะครับ
ครับผม
แนวทางการออกแบบ Loop Surface เนี่ยทาง Sony เขาบอกว่ามันเกิดจากการผสมผสานระหว่างคอนเซปต์การออกแบบตัวก่อน
ครับ ครับ
นะครับ ที่เป็น Perfect Fit Your Hand หรือการถือจับใช้สมาร์ทโฟนมือเดียวอย่างง่ายดายบนสมาร์ทโฟนซีรีส์
ครับ
X ผสานเข้ากับตัวเขาเรียกว่าแนวทางการออกแบบที่ชื่อว่า
ต้องบอกว่า
Loop Surface ซึ่งเป็นแนวทางการออกแบบตัวใหม่นะครับ ที่ทาง Sony เขามีความมุ่งมั่นที่จะให้ตัวของซอฟต์แวร์
ครับ
แล้วก็ฮาร์ดแวร์ มันผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับทำให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
แต่ถ้าสังเกตดีๆ X Performance จะเน้นแบบโค้งมนนิดนึงนะแต่รุ่นนี้จะค่อนข้างเหลี่ยม
ใช่ครับ ก็คือ
นะฮะ
อย่างที่ผมบอกแหละเขาผสมผสานแนวคอนเซปต์ทั้ง 2อย่างรวมเป็นก้อนเดียวกันเรียกว่า
ครับ ทั้งสองอย่างเลย ครับ
Loop Surface
ครับผม
มันก็เลยทำให้ตัว XZ เนี่ยครับสามารถถือจับใช้งานได้ด้วยมือเดียว
ถนัดจริงๆครับ
รวมไปถึงตัวซอฟต์แวร์หมายถึงว่าหน้า UI นะครับเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเครื่อง
เรียกว่ากลมกลืนแล้วกัน
นะครับนั่นก็เป็นแนวทางการออกแบบ Loop Surface
เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆ หน้า wallpaper เนี่ยเขาจะสีคล้ายตัวเครื่องนะคุณเฟิร์สนะฮะ
ใช่ครับโอเคแต่ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นแนวทางการออกแบบที่ต้องบอกว่าทาง
ครับ
Sony เปลี่ยนแปลงใหม่
ดูดีขึ้น
แล้วก็ดูดีขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของ Sony อยู่นะฮะทีนี้เรื่องของการออกแบบผ่านไปครับพลอยเรามาดูเรื่องของสเปคตัวเครื่องกันบ้าง
ครับผม โอ้อันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อย
เนื่องจาก Sony XZ
ครับผม
ทาง Sony เขายกให้เป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนของเขา
โอ้โห
ฉะนั้นสเปคตัวเครื่องแน่นอนว่า
ต้องจัดเต็ม
มันต้องอลังการนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพาสเปคกันครับว่าสเปคตัวเครื่องเป็นไง
เริ่มกันที่หน้าจอเหมือนเดิมเลยคุณเฟิร์ส รุ่นนี้ก็ยังคงใช้ Triluminos เหมือนเดิมนะฮะ แต่ขนาดเนี่ย 5.2 นิ้ว พร้อม X Reality ด้วย และเกือบลืมบอกคุณเฟิร์ส รุ่นนี้เป็นความละเอียด Full HD ฮะ
ครับผม
ความหนาแน่นพิกเซลเนี่ยอยู่ที่ 424 ppi นะฮะ CPU ก็ใช้รุ่นท็อปเลยคือ Snapdragon 820 ความเร็วเนี่ยสูงมากนะคุณเฟิร์ส 2.2 GHz ครับผม แรมนี่ยังอยู่ที่3 GB ROM 64 GB นะฮะ ใส่ micro SD ได้ 256 GB ไม่ใช่2 TB แล้วฮะคุณเฟิร์ส
ตรงนี้ผมเสริมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็คือจริงๆทาง Sony เขาบอกว่าตัว XZ เนี่ย
ครับ
รองรับ micro SD card ถึง2 เทราไบต์นะครับ แต่ว่าที่เขาชูตอนขายเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้ในตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยมี
ครับ
micro SD card ที่วางจำหน่ายอยู่เนี่ยส่วนมากสูงสุดจะอยู่ที่ 256
โอ้โห เกือบหมื่นแล้วนะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าใครคิดจะใช้เครื่องนี้ไปอย่างน้อยอีก
ราคาคุณเฟิร์ส
5-6 ปีเนี่ย
ครับผม
แล้วถ้าตอนนั้นออกมาเป็น2 เทราไบต์
รองรับแน่นอน
รองรับแน่นอน
นะฮะ และรุ่นนี้ก็รันบน Android 6.0 Marshmallow ด้วย
ครับผม
นะฮะ พร้อมแบตเตอรี่ 2,900 มิลลิแอมป์รองรับ Quick Charge แล้วก็เทคโนโลยี Qnovo ด้วย และรุ่นนี้รองรับ 2 ซิมนะฮะ 4G LTE Cat 9 ด้วย แต่ต้องบอกก่อนว่า 2 ซิมเนี่ยเป็นไฮบริดนะฮะ ก็คือต้องเลือก และรุ่นนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Dual Band นะฮะ NFC USB Type C ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าสเปคค่อนข้างครบครัน
และผมเสริมอีกนิดนึงนะฮะเรื่องของการรองรับ
ครับ
2 ซิม
อืม
ตัวนี้รองรับ 2 ซิมแบบ Full Netcom
ยังไงคุณเฟิร์ส
นะครับ หรือก็คือซิมที่ 2 สามารถ Standby บนเครือข่าย 3G ได้นะครับรวมไปถึงรองรับเทคโนโลยี
โอ้โห
3CA ที่หลายๆคนชื่นชอบกันนะครับก็รองรับเหมือนกัน
อืม โอเค
ทีนี้ครับพลอย
ครับผม
เรามาพูดถึงจุดเด่นของ Sony Xperia XZ กัน
โอ้โห หลายคนรอฟังอยู่คุณเฟิร์สว่าจะแตกต่างยังไงกับ X Performance
ใช่ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเขาแตกต่างเพียงแค่
นะฮะ
1 จุดใหญ่ๆนั่นคือเรื่องของกล้องถ่ายรูป
คืออะไรฮะ
Sony Xperia XZ ครับเขามาพร้อมกล้องถ่ายรูปความละเอียดเท่าไหร่ครับพลอย
ครับ 23 ล้านพิกเซล
พร้อมใช้เซ็นเซอร์ Sony Exmor ใช่ไหม
Exmor RS ด้วยคุณเฟิร์ส
ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์เฉพาะนะครับของสมาร์ทโฟน
ครับ
Sony เขาแล้วก็ตัวเลนส์เนี่ย
ครับผม
ยังคงใช้ G Lens นะครับซึ่งเป็นเลนส์พิเศษของ
อืม
Sony อยู่เหมือนเดิม
เลนส์ชื่อดังของเขานะ
ใช่ครับแล้วนอกจากนี้คือต้องบอกนิดนึงครับพลอยว่าถึงแม้ตัวเซ็นเซอร์ตัวความละเอียดเนี่ยจะเหมือนตัว
นะฮะ ครับ อืม
X Performance
เท่ากันเลยนะ
แต่ว่าระบบ Auto Focus ที่เป็นไฮไลท์เด็ดของเขาอย่าง
ครับ
Predictive Auto Focus เนี่ยทาง
อืม
Sony บอกว่าบน XZ เนี่ยเป็นการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
โอ้โห
นะครับทำให้ตัว Predictive เนี่ยมีความฉลาดมากขึ้น
ครับผม อืม
จับภาพได้ไวขึ้นครั้งนี้
ครับ
เขานำเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Triple Image Sensing Technology ครับพลอย
โอ้อันนี้ไม่เคยได้ยินเลย
เป็นการนำเซ็นเซอร์ 3 ตัว
ครับ
มาผนวกเข้ากับระบบกล้องถ่ายรูป
อือหือ
ทำให้กล้องของ Sony XZ เนี่ยครับพัฒนาไปไกลเลย
มันมี3ตัวมันมีอะไรบ้างคุณเฟิร์ส
ตัวแรกครับพลอยก็คือ Predictive Auto Focus อย่างที่ผมบอกไปครับว่าทาง
อ่า
Sony เนี่ยทำการปรับปรุงพัฒนาทำให้ตัว
ครับ อืม
Predictive เนี่ยมีความฉลาดมากขึ้น
ก็คือการโฟกัสติดตามวัตถุนะฮะ ดีขึ้น
ใช่ครับซึ่งเรื่องของเขาเรียกอะไรอะวัตถุที่มี motion หรือมีการเคลื่อนไหวนะครับเมื่อก่อนตัว
ครับ อืม ครับ
X Performance เนี่ยก็สามารถที่จะคาดเดาการเคลื่อนไหวล่วงหน้าได้
ครับ อ่า
แต่ตัว XZ เนี่ยครับสามารถคาดเดาไปได้ไกลกว่าเดิม
ก็คือประมาณว่าจับภาพทันแน่นอน
ก็เลยทำให้การถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนี่ยครับ
ครับ
ไม่เบลอ
อืม
นะฮะซึ่งก็เป็นแนวคิดมาจากการที่ Sony เขาสอบถามมายังผู้ใช้งานของเขาแหละครับว่า มีปัญหาอะไรกับการถ่ายภาพสมาร์ทโฟนบ้าง
อ่า
ซึ่งอย่างแรกที่คนพูดถึงก็คือเรื่องของความเบลอ
โอ้โห
นั่นเอง Sony
บางครั้งมันโฟกัสไม่ทันนะ
ใช่ Sony เขาก็เลยนำมาเป็นแนวคิดในการพัฒนาขึ้นมา
อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลย
ใช่ครับ ทีนี้เซ็นเซอร์ตัวที่2อะพลอยก็คือเรื่องของ
ครับผม
Laser Auto Focus
โอ้โหหลายแบรนด์เอาไปใช้กันจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
โอ้โห ช้ำแล้วมั้งนะครับ
ครับผม
แต่ว่าทาง Sony เนี่ยเขาเพิ่งนำมาใส่ให้บน
อืม
XZ
รุ่นแรกเหมือนกัน
ใช่เขามีคุณลักษณะพิเศษก็คือว่าทาง
นะฮะ
Sony ใช้เพื่อเล็งไปยังวัตถุใน
ครับ
ตอนกลางคืนหรือในที่แสงน้อย
อ่า อ๋อ
นะครับแล้วเมื่อทำงานกับตัวเซ็นเซอร์ตัวแรกก็คือ Predictive Auto Focus เนี่ย
ครับ อืม
ก็จะทำให้ตัว Predictive
ครับ
สามารถจับวัตถุได้ไวขึ้นในขณะที่มีสภาวะแสงน้อย
โอ้โหก็คือแม่นยำขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
โอ้
ตัวเซ็นเซอร์สุดท้ายครับ ชื่อ RGBC-IR ซึ่งก็ย่อมาจาก Red Green Blue Clear
อืม
เขามีหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมโทนสีภาพครับพลอย
ครับ
เพื่อที่จะให้ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยครับ
อืม
ไปเหมือนของจริงมากที่สุด
เรียกได้ว่าตาเรามองยังไงถ่ายออกมาก็เป็นแบบนั้นเลยเที่ยงตรงสูงมาก
ใช่ครับสี ที่ออกมาบนกล้อง XZ เนี่ย
ครับ
จะใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดเนื่องจากเซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำการปรับ
อืม
contrast สีต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
ปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
ให้เหมือนสภาวะแวดล้อมจริงมากที่สุด
โอ้โห
โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะ
แค่พูดเรื่องกล้องก็เหนื่อยแล้วนะคุณเฟิร์สนะ
เหนื่อยเลยนะ
ครับผม
กับ 3 เซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ
อืม
ที่ทาง Sony เอามาใส่แต่ยังไม่หมดนะพลอย
ครับ มีอะไรอีกฮะ
ทาง Sony ครับพลอยเขาไปเอาเทคโนโลยีของฝั่ง
ครับผม
Handycam ที่ชื่อว่า
อ่า
Steady Shot
วันนี้ผมเคยได้ยิน
หรือว่าเป็นระบบกันสั่น
ครับ
นะครับ มาใส่ไว้ในตัวสมาร์ทโฟนของ Sony จริงๆ ใช้มานานแล้วแหละ
แต่เห็นว่ากันสั่นไม่ธรรมดาด้วยใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับเพียงแต่ว่าตัว XZ เนี่ยครับเป็นกันสั่นแบบ
ครับ
special หน่อย
อือหือเท่าไหร่ฮะ
ก็ เขากันสั่น 5 แกน
โอ้โห
นะครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกนะครับ
ครับ
ทาง Sony ก็เคลมงั้นเลย
ไม่เคยมีกันสั่นมากขนาดนี้มาก่อน
ใช่ ส่วนมากก็คือจะ 3 แกนนะครับแต่ว่าทาง Sony เนี่ย
อ๋อครับผม
5 แกน
อือหือ
นะครับทำให้ภาพวิดีโอเนี่ยนิ่งมาก
อันนี้เขานั่งเฟอร์รารี่ถ่ายเลยครับเนี่ยโอ้โหต้องนิ่งมากเลยนะ
<laughs> นี่แม่พลอยก็ไปไกลเชียร์
ครับผม
ต้องบอกว่าโหมดนี้ใช้เฉพาะวิดีโอ
แต่เห็นว่าถ่าย 4K ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ จบไปครับพลอยสำหรับกล้องหลัง
ครับ
กล้องหน้า
โหกล้องหน้านี้ก็จัดเต็มคุณเฟิร์ส
เขาเป็น flagship ที่ให้ความละเอียดกล้องหน้ามาสูงมาก
ใช่ฮะ
นะฮะความละเอียดเท่าไหร่ครับพลอย
13 ล้านพิกเซลคุณเฟิร์ส
โอ้โห
เลนส์มุมกว้างด้วย
นะฮะ
นะฮะ f 2.0 อีก
ครบเลยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นกล้องหน้าที่ดูเหมือนจะไม่เน้นเซลฟี่นะครับ
ครับ อ่า
แต่ว่าเขาเน้นอยู่นะ
แต่เห็นว่าถ่ายในสภาวะแสงน้อยดีขึ้นด้วย
ใช่ เนื่องจากว่ากล้องหน้าเขาใส่เซ็นเซอร์ Exmor RX ด้วยนะครับเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างทำให้การถ่ายภาพแบบวีฟี่สนุกขึ้น
ครับ อืม
นะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องของกล้องถ่ายรูป
ครับ
นะครับ ที่เป็นไฮไลท์ใหญ่ๆของรุ่นนี้เลยนะครับ
ของรุ่นนี้เลย ครับ
ทีนี้เรามาดูไฮไลท์ปลีกย่อยกัน
อืม
นะฮะ เรื่องแรกคือเรื่องของระบบเสียง
อ่า
ระบบเสียงเนี่ยเขายังคงยกมาทั้งยวงจาก X Performance
ก็ต้องบอกว่าคนซื้อมือถือโซนี่นี่ก็ต้องพูดถึงเรื่องเสียงนะคุณเฟิร์สนะฮะ
ใช่ครับแล้ว X Performance มีระบบเสียงอะไรบ้าง
อ่า
นั่นก็คือมี Hi-Res
อ่า
ก็อยู่บน XZ
ก็คือไฟล์เพลง
นะฮะ
Hi-Res ต่างๆเนี่ยรองรับหมดเลย
ใช่ครับรวมไปถึง
นะฮะ
LDAC นะที่เป็นเทคโนโลยีการเชื่อมต่อบลูทูธ
ครับ อืม
ที่ทำให้ไฟล์เพลงเนี่ยไม่สูญเสียหายไประหว่างการรับส่งข้อมูล
อ่า เรียกได้ว่าเสียงยังคมชัดเหมือนเดิม
ใช่ครับ หรือจะเป็น DNC นะฮะหรือ
ครับ
Digital Noise Cancelling
นี่ตัดเสียงหมดเลย
ก็ยังคงยกมานะครับ
ครับ
รวมไปถึงนี่ด้วยนะ Clear Audio Plus
โอ้โหเสียงใสเลยคุณเฟิร์ส
X-Force X-Force Surround
ครับ
ทั้งหมดที่มีอยู่บน X Performance
มาอยู่บนเครื่องนี้ด้วย
มาอยู่บนเครื่องนี้ด้วยทาง Sony เขาไม่ลืมเด็ดขาดนะฮะ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นจุดเด่นในเรื่องของเสียง
ครับ
ต่อมาก็พลอยเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้าง
โอ้โหอันนี้ผมบอกเลยว่ารุ่นหลังๆมานี่เขาใส่ใจมากเลยนะ
อ่าฮะ
ฮะเรื่องแบตเตอรี่
ใช่ครับ แบตเตอรี่ของ XZ มาพร้อมขนาดความจุ 2,900 มิลลิแอมป์แต่ว่าทาง Sony เนี่ยเขาใส่ฟังก์ชันแยกออกมาชื่อ
อืม
Battery Care เขาใช้เทคโนโลยี Qnovo ที่คุณพลอยพูดไป
อันนี้ถือเป็นรุ่นแรกใช่ไหมคุณเฟิร์สที่มาพร้อมซอฟต์แวร์
ไม่ครับ จริงๆ X Performance ก็มีแล้วแหละ
อ่า
แต่เพียงแต่ว่ารุ่นนี้ทำให้เด่น
ครับ อืม
นั่นเองนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะเปิดปิดโหมดนี้เพื่อให้
ครับ อืม
Qnovo Technology ใช้งานนะครับหลักการการใช้งานเขาก็คือ
ครับอืม
Qnovo เนี่ยครับ หากเราเปิดโหมดนี้เนี่ย ตัว Qnovo เนี่ยจะจดจำพฤติกรรมการชาร์จแบตของเรา
โอ้โหฉลาดขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ครับ เขาจะจดจำว่าเราเนี่ยจะชาร์จแบตช่วงระยะเวลาไหนยาวนาน
อืม
ช่วงไหนใช้สั้นๆนะครับ
อ๋อ
เมื่อเขาจดจำพฤติกรรมได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มควบคุมปัจจัยในเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับ
ครับ อืม
ให้สามารถชาร์จแบตแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของแบตได้ยาวนานขึ้น
โอ้โหเรียกว่าใส่ใจมากเลยนะ
ซึ่งภายในงานเนี่ยโซนี่เขาบอกว่าเทคโนโลยีตัวนี้ครับ
ครับ
สามารถช่วยในเรื่องของอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานขึ้นถึง 2 เท่า
โอ้โห
โอ้โห นี่สุดยอดเลย
เพราะว่าการชาร์จนี่ประจุไฟนี่สำคัญนะคุณเฟิร์ส
รวมไปถึงหลายๆคนเป็นกังวลนะว่ามีเทคโนโลยีชาร์จเร็วแต่การชาร์จเร็วเนี่ยมันทำให้แบตเตอรี่เสื่อมหรือเปล่า
ครับ อืม แล้วเครื่องมันร้อนนะใช่ไหมฮะอันนี้คือดูแลเลย
อ่าฮะ ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ทางโซนี่เขานำมาใส่ให้
หมดเลย ครับ โอ้โหถือว่าดูแลมากนะฮะ
นอกจากนี้ก็คงเป็นเรื่องของ detail เล็กๆครับอย่างเช่นระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับที่รุ่นนี้ก็ยังคงใส่มาให้อยู่
ครับผม อืม แล้วผมลองสแกนแล้วคุณเฟิร์สไวแล้วก็สแกนได้แบบ360องศาเลย
อือหือ
นะฮะจะเอียงจะขึ้นบนลงล่างได้หมดเลย
ครับผมแล้วก็
นะฮะไวมาก
รวมไปถึงหน้า UI นะครับที่มีการปรับปรุงในเรื่องของดีไซน์ใหม่เล็กน้อยนะฮะเพื่อให้ตัวดีไซน์เนี่ยมันไปเข้ากับตัวเขาเรียกการออกแบบตัวเครื่องมากขึ้น
ครับผม อืม ครับ อ่า ไอคอนก็จะดูเป็นวงกลมๆนะ material หน่อยนะฮะ
อือฮึแล้วก็อย่างสุดท้ายผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ถามมาเมื่อกี้ผมบอกไปในสเปคแล้วย้ำกันอีกครั้งก็คือเขารองรับการใช้งาน2ซิมการ์ดนะครับ
ครับผม อ่า โอ้นี้หลายคนก็ให้ความสนใจนะคุณเฟิร์ส
แล้วก็ซิมที่2เนี่ยสามารถ standby บนเครือข่าย 3G ได้อันนี้
อ๋ออันนี้คือหมดห่วงนะฮะ
ก็เป็นจุดเด่นทั้งหมดของ Sony Xperia XZ
ครับผม คราวนี้มาดูราคากันบ้างดีกว่าคุณเฟิร์ส
ราคาเท่าไหร่ครับพลอย
23,990 บาท
โอ้โห
คนซื้อ X Performance ไปตกกระจายเลยคุณเฟิร์สสะดุ้งเลยนะ
<laughs> ครับผมแล้วมีสีตัวเครื่องวางจำหน่ายหมดกี่สีครับ
3 สีคุณเฟิร์สก็คือจะมีสีเงินนะฮะสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน
ได้แก่ ครับ
เห็นเขาว่า
สีเงินเขามีชื่อใหม่
ชื่ออะไรฮะ
Forest Blue ครับทาง Sony เขาบอกมาว่าเขาได้แนวคิด
ครับ
มาจากเขาเห็นพื้นผิวน้ำนะฮะที่ตกกระทบกับเงาของป่าชายเลน
โอ้โหต้องเป็นป่าชายเลนด้วย
นะฮะแต่คงไม่ใช่ชายเลนในไทยนะครับ
ครับผม
ถ้าชายเลนในไทยอาจจะเป็นมิดบาวนะ
เลอะฮะเลอะฮะ
<laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นสีใหม่นะครับที่ทาง
ครับ
Sony เพิ่มเข้ามานะครับอย่างไรแล้วก็อย่าลืมไปดูกัน
ครับ
นะและเชื่อว่าหลายๆท่านก็อยากจะทราบเหมือนกัน
ครับผม
ว่าเราจะวิจารณ์รุ่นนี้ยังไง
เอายังไงดีคุณเฟิร์ส
เริ่มจากผมก่อนนะฮะสำหรับ
ครับผม
Sony Xperia XZ ครับถ้าคะแนนเต็ม 5 เนี่ย
ครับ
ผมให้ 3.5 ครับพลอย
โอ้โหทะลุเลย
จริงๆอยากให้ 4 ละผมรู้สึกว่าอาจจะทำร้ายจิตใจ คนที่ซื้อ X Performance ไปหน่อย
โอ้โหเนาะ
นะครับแต่ว่าอยากให้มองอย่างนี้นะคือสเปคข้างในเนี่ย
ครับ
เขาเหมือนกัน
เหมือนกันแทบไอ้นี่เลยนะ
เลยนะฮะแตกต่างกันที่เรื่องของดีไซน์กับตัวกล้องนะ
นิดเดียวเอง
แค่ 2 จุดเท่านั้นนะครับนอกนั้นคืออย่าคิดว่า
ครับ ยกมาเลย
ไปแพ้หรือยังไงนะเท่ากันนะครับส่วนตัวที่ผมให้
ครับ
3.5 เนี่ยก็ต้องบอกว่า 1 Sony เปิดราคามาไม่สูงผมนึกว่าประมาณ 25,000 ไปแล้วล่ะ
อันนี้หลายคนถูกใจนะ
อย่างที่ 2 คือวัสดุแบบใหม่
ครับผม
ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูพรีเมียมจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่
โอ้โห
3 คือระบบกล้อง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะกันสั่นซึ่งผมไปลองมาในงานนี่
ดีจริงใช่ไหมฮะ
ต้องบอกว่าดีจริงครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากผมครับแล้วพลอยล่ะ
ผมให้4เลยคุณเฟิร์สนะฮะอย่างที่บอกไปก็คือวัสดุมันค่อนข้างพรีเมียมขึ้นนะฮะแล้วดีไซน์แบบนี้มันจับถือได้ค่อนข้างถนัดจริงๆต้องบอก
ครับผม
flagship แบบนี้ก็ราคาประมาณนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ก็โดยรวมก็ถือว่า น่าลองฮะ
แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นคำวิจารณ์จากเราสองคนครับพลอยนะครับทีนี้เมื่อเราวิจารณ์ไปนะครับเราก็ต้องหยิบยกรุ่นมาแนะนำคุณผู้ชมกันหน่อย
ครับผม ครับ โอ้โห เอารุ่นอะไรดีคุณเฟิร์ส
ผมหยิบมาให้3รุ่นแล้วกัน
โอ้โหจัดเต็มเลยวันนี้
รุ่นแรกครับผมให้
ครับ
Xperia X Performance
ที่เราพูดถึงบ่อยๆเนี่ยนะ
ใช่ครับถามว่าทำไมถึงหยิบยกมาก็อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ครับว่าทั้ง2รุ่นนี้มีไส้ในหรือสเปคเนี่ยเหมือนกัน
ครับ เหมือนเป็นคู่แฝดนะคุณเฟิร์ส
เพียงแต่ว่าแตกต่างกันเรื่องกล้องตัว
ครับ
X Performance เนี่ยมีการปรับราคาลงมา
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
น่าจะอยู่ที่ประมาณ 19,000 ถึง 20,000 นะครับก็เลยทำให้เป็นตัวเลือกแรกที่ผมแนะนำเพราะว่าเผื่อใครที่แบบงบยังไปไม่ถึงตัว
โอ้โห
XZ แต่มีงบประมาณ 19,000
แต่อยากได้ Snap 820 นะ
แล้วก็เป็น Sony ด้วยฉะนั้นก็เลยแนะนำตัวแรก
ครับ
X Performance
ฮะ
นะตัวที่2ครับพลอยที่ผมหยิบมาก็คือเป็นน้องคนกลาง
คืออะไรฮะ
Sony Xperia X Compact
คือมาพร้อมตัวนี้
จริงๆเขาเป็นน้องเล็กของตัวนี้แต่เมื่อมี X Performance ก็เลยเป็นน้องคนกลางไปหน่อย
ครับ
X Compact มีกล้องทุกอย่างเหมือนตัว XZ นะครับเพียงแต่ว่าสเปคเนี่ยถูก drop ลงมา
จอเล็กกว่านี้นิดนึง
แล้วตัวเครื่องก็เล็กนะครับก็เอาไว้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีงบไปไม่ถึง
ครับ
XZ เหมือนเดิมแต่ อยากได้กล้องดีๆประมาณ
ประมาณหมื่นกลางๆนะคุณเฟิร์ส
15,000 16,000 นะครับ
อ่า
ก็เป็นรุ่นที่ 2 ที่เราหยิบมาแนะนำกันสำหรับสาวกค่ายอารยธรรมที่อยากจะได้เทคโนโลยีเหมือน
ครับ
XZ แต่งบไม่ถึง
แล้วรุ่นสุดท้ายล่ะคุณเฟิร์ส
รุ่นสุดท้ายนี่เขาเด่นด้านการถ่ายภาพ
โอ้โห
นะครับ ซึ่งล่าสุดเจ้าของแบรนด์เขาก็บอกว่าขายไปได้100 ล้านเครื่องทั่วโลกแล้ว
โหถ้างั้นผมนึกถึงแบรนด์เดียวเลยฮะ
นั่นคือ
หัวเว่ย P9 Plus ใช่ไหมฮะ
ครับก็เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นที่ 3 นะครับที่เน้นเรื่องของการถ่ายภาพเหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาเรียกลักษณะการใช้งานอาจแตกต่างกัน
เลนส์ไลกาด้วย
ครับผม
นะฮะ
ก็หยิบยกมาแนะนำกัน
ประมาณเท่าไหร่คุณเฟิร์สรุ่นนั้น
ประมาณถ้าราคากลางอยู่ที่ 21,900 นะครับ แต่ว่าตอนนี้เห็นว่ามีโปรโมชั่นก็ลดลงมาเหลือประมาณ
อืม
15,000 16,000 ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปจับจองดู
โอ้โห อ่า
นะครับ แล้วก็อย่างว่าพลอย
ครับผม
เราแนะนำไป 3 รุ่นเลยแต่ต้องอย่าลืมเขาคนนี้นะฮะ
อืม นี่เลย XZ นะฮะ
กับ Sony Xperia XZ
ครับ
สมาร์ทโฟนที่จุดสูงสุดของ Sony นะตอนนี้
เรียกว่าเป็นที่สุดของ X Series ตอนนี้แล้ว
ครับผมใครที่เป็นสาวกค่ายนี้ก็ต้องบอกว่าอย่าพลาดนะ
นะฮะ และเห็นว่ามีให้ลองเล่นแล้วด้วยใช่ไหมฮะตามศูนย์
มีให้ลองเล่นแล้วใช่ครับพลอยนะ
นะครับ
ยังไงก็อย่าลืมเขาคนนี้ละกันแต่ว่าตอนนี้ครับ
อืม ครับ
เวลาน่าจะล่วงเลยมาไกลแล้ว
ไปแล้ว
เราสองคนคงต้องลาไปก่อนแล้วครับ ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ